มาชมอีกครั้งครับ การถักไม้กวาดทางมะพร้าว ฝีมือทวดจวน ห่างหายไปหลายเดือน ใช่ไหมทวด นั่งทำไม่ไหวหรือว่าไม่มี อะไรนะ เขาเรียกไม่มีวัสดุ ใช่ไหม ไม่มีวัสดุเนี่ย ทางมะพร้าวน่ะ มันไม่มีก้านมะพร้าวใช่ไหม มันหายาก หรือว่าเขาไม่เอามาขายให้ นี่ซื้อเขากิโลเท่าไหร่นี่ หรือมัด
แต่ก่อนซื้อ 10 บาท
เนี่ย
อยู่มาให้ 15 บาท ตรงนี้ก็ละเนี่ย
เขาละแล้ว เขาละหาทำขายให้แล้ว เขาละเหลาให้แล้ว เหลาขาย
เองต้องเหลาเอง
ต้องไปหาทางก้านมะพร้าวมาเหลาเอง เดี๋ยวนี้ก้านมะพร้าวในพันธนาก็หายากแล้ว ก็มีอยู่ไม่กี่ต้นหรอก แต่ก่อนมีหลายเนาะ นี่ที่สวนผมก็มีนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ คือมะพร้าวมันยังไม่ได้อายุ ก้านมันก็ไม่ยาวเนาะยายเนาะ ใช่ไหมทวด ถ้ามะพร้าวต้นสูงๆ อายุหลายๆ ปีแล้วอะ ก้านมะพร้าวมันจะยาวใช่ไหม กับมะพร้าวที่อายุยังน้อยๆ อยู่ มันก็ไม่ค่อยยาวเนาะ กาบก้านมันนะครับ เนี่ย ทางมะพร้าวนะครับ ภาษาทางการบ้านผมก็ก้านมะพร้าว นี่ ทวดก็จะทำอย่างนี้แหละครับ ผมพามาดูอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ทวดก็ 91 แล้วนะครับ ทวดจวน โปยขุนทด นี่ เดี๋ยวนี้ตอนนั้น 30 บาทเนี่ย เดี๋ยวนี้ขายอันเท่าไหร่นี่ตอนนี้
ห้า
50 แล้ว นี่อัพราคาแล้ว เพราะหายากเด้อ ไม่ใช่ว่าหาง่ายๆ เดี๋ยวนี้ เหลาก็จะได้เนาะทวดเนาะ นี่ 50 บาท แต่ทวดทำอย่างมั่นคงนะครับ ก้านมะพร้าวเนี่ยเหี่ยน เหี่ยนจนแต่เชือกแล้วก็ตะปูลวดที่ทวดรัดนี่แข็งเปี้ยะ ไม่ร่วงนะ ไม่ขาดไม่หักนะครับ ทวดนี่เห็นอายุเยอะนะครับ แต่โอ้โห แข็งแรงในการดึงมากเลย นี่ 50 บาทครับ อัพราคาแล้ว จากที่ผมเคยมาถ่ายหลาย 2-3 ปีแล้วมั้ง หลายปีแล้ว ตอนนั้น 30 บาท รู้สึกจะขึ้นมา 20 บาท ขึ้นตามวันเวลาครับ ทางมะพร้าว ก้านมะพร้าวก็หายาก ทวดก็จะหยิบประมาณ 10 ครับ เฉลี่ยประมาณ 10 ก้านต่อหนึ่งล็อกนี่ ดูเหมือนจะไม่ตึงนะครับ ถึงเวลาแล้วทวดจะมีวิธีการดึง ตึงตึ๊บ อุดหนุนครับ ไม่มีครับ ทุกวันจะต้องมีวางไว้ นี่ ใส่โอ่งเสียบไว้อย่างนี้ครับ ช่วงนี้ของไม่มีขาย
พวกมาเรี่ยไร มาเรี่ยไร มาเห็นทำไม้ปัด มันไม่ห่วงไปแล้ว อยู่เฝ้าดู
มีมาแบบมาคัดลอกด้วยนะครับ เรียนฟรีครับ ทวดสอนฟรี ใช่ไหมทวด ใครสนใจมาฝึกฟรี มาฝึกอ่ะ มาฝึกวิธีทำน่ะ มีค่าครูไหม ฮะ ถ้ามีคนมาฝึกนี่มีค่าครูไหม ทวดบอกมาได้เลยนะครับ แนะนำผ่านกล้องทำไม่เป็นครับ ต้องมาฝึกที่บ้านเอา นี่ วิธีทำทวด คือทุกวันนี้ประเด็นคือไม่มีคนไปหาทางมะพร้าว ก้านมะพร้าวมาให้ทวดนะครับ ถ้าหามาทวดก็จะมาเหลาได้ นี่ นี่ครับ เหลา เหลาแล้วก็ตากแดดไว้อย่างนี้ นี่มะพร้าวก็ลอยไม่ได้ว่าทางแก่นะเนี่ย ทางมะพร้าวยังอ่อนอยู่
นี่ที่เก้าข้าวนี่น่ะ อีพึ่งมันเอาใบมันทำก๋วยเตี๋ยวขนม
อ๋อ ถึงว่ามันยังอ่อนอยู่
มันหาถึงได้
ถึงได้มา นั่นแหละครับ ความจริงถ้ามะพร้าวแก่มันจะยาวกว่านี้หน่อยนึง แล้วสีมันจะเข้มนะครับ นี่ทางมะพร้าวอ่อน ก็เลยต้องมาตากแดดสักหน่อยนึง นั่งเหลา กวาดสะอาดดี กวาดสะอาดครับ 91 แล้ว ทวด ทวดจวนครับ ทวดจวน นี่ครับ ทีค่อยๆ ทำของแกครับ สร้างรายได้ให้กับ เพิ่มค่าหมากครับ ปกติทวดก็รับเบี้ยคนชราเนาะ ทวดเนาะ เท่าไหร่นะ เขาให้เท่าไหร่ 800 900 1,000
มันได้สองอย่างเนาะ ได้ 1,800
1,800 อ๋อ คนชรา 1,100 พิการ พิการ 800 เนี่ย
พิการก็ได้ 800 ชราก็ได้แปด อ๋อ ไม่ได้ 1,800 หรือมันละกัน สองอย่าง
บวกกันนะได้ 1,800 ก็ต้องชราน่าจะได้ 1,100 เนี่ย เพราะว่าได้ 90 แล้ว อายุ พิการน่าจะได้ 800 เพราะทวดหลังค่อมนะครับ เขาเรียกหลังหง่อมคนแก่นะครับ นี่ ยังทำได้ นี่ ได้ค่าหมาก นี่ออเดอร์ ขอให้เสียบไว้ในไหเลยครับ หมดประจำ คนมาเจอก็ซื้อ แต่ปัญหาคือตอนนี้ไม่มีทางมะพร้าวทำ มะพร้าวเขตทางบ้านผมมันก็หายากแล้ว ไม่ค่อยมีคนปลูกกัน มีแต่พอสูงก็โค่นทิ้งแล้วก็ไม่ปลูกใหม่ ตามไร่ตามสวนเขาก็ต้องไปเอามา มันก็ไม่มีคนไปลากมาให้เนาะทวดเนาะ ทวดก็ไปไม่ไหวแล้ว ลูกหลานเขาไม่มีใครไปลากมาให้นะครับ นี่ครับ นี่วิธี โอ้โห ดู มีไม้สลัก เดี๋ยวดึงดูครับ ก้านหนึ่ง มะพร้าวก้านหนึ่งได้ไหม อันหนึ่งไม่ได้
ห้าก้านเนี่ย
ห้าก้านถึงจะได้หนึ่งอัน นั่นนะครับ ประเด็นมันห้าก้านเนี่ย คิดเอา คิดดูนะครับ มะพร้าวห้าก้านถึงจะได้
อันหนึ่ง
ไม้กวาดหนึ่งด้าม มันก็เยอะอยู่นะครับ มะพร้าวห้าก้านเนี่ย มะพร้าวต้นหนึ่งกว่ามันจะร่วงมาแต่ละก้านเนี่ย ก็ต้องมีเป็นสวนนะครับ ถึงจะได้มีออเดอร์ตลอด มีมา แต่ช่วงนี้ก็มีคนหาแข่งกันเยอะครับ อาชีพแต่ละอาชีพอะ ก่อนถมไปเนาะทวดเนาะ ใบมะพร้าวเนาะ 5 ปี 4 ปี 5 ปีหลังมาเนี่ยครับ ใบมะพร้าวแถวหมู่บ้านเริ่มหาไม่มีแล้ว ก่อนหน้านี้ร่วงตามทาง ร่วงตามอะไร ทวดก็ไปลากมาได้นะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้ว
ยายลองปลูก 3 ปีน่ะ ได้กินมา
ที่สวนมี 20 ต้นก็ ก้านมันก็มี ไม่มีคนไปเอามาให้ ผมไปสวนก็ไม่เจอสักทีหรอก ถ้าเจอแก่ก็จะเอามาให้อยู่ นี่ เห็นพาดกำแพงวัดอยู่ ทวด
เขาเพิ่งทำขนม มันจะไปหาหรอก
ได้อยู่ เขาลอกเอาใบมัน แต่มันก็เป็นก้านอ่อนอีกแหละ ไม่ใช่ก้านแก่มากนะ ทวดนะ มันก็ไม่สวยเท่าไหร่ไง นี่เนี่ยผมเห็นที่กำแพงวัดนี่ พาดกำแพงอยู่ เนี่ยร่วงอยู่ พาดกำแพงวัดอยู่ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปลากมาให้ ถ้ามันไม่ผุ แก่ได้แต่ก็ไม่ผุใช่ไหม เดี๋ยวครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไป ขันลวด ครับ ลวด นี่เสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่ขันให้ตึงกับ ตอกตะปูลงไปแล้วก็ นี่ เครื่องทุ่นแรงทวดครับ นี่ ทวดขยัน นี่ ครับ นี่ ดูครับ นี่ ทวด 91 นะครับ แรงดึง ครับ นี่ ตึงปุ๊บ ก็หมุนนะครับ นี่ครับ เครื่องทุ่นแรงแก นี่ครับ อย่ามาดราม่า ผมไม่ช่วยนะครับ นี่คือกรรมวิธีตอนแกทำของแกครับ นี่ครับ นี่ ความสุขของคนแก่ครับนี่ ทำก็ได้ตังค่าหมากเนี่ย ทวด ได้เงินไปก็ไปซื้อหมากเคี้ยวเล่น บ้วนทิ้ง <laughs> ซื้อหมากบ้วนทิ้ง เคี้ยวเสร็จก็บ้วนทิ้งนะครับ นี่ ความสุขครับ ยายจวนโปยขุนทดนั่น บ้วนทิ้งจริงด้วยนะ เห็นไหม ความสุขของแกครับ
ก็ไม่ทิ้งหรอก บางทีเขาเอาอะไรมาขายก็ซื้อกิน
อ๋อ <laughs> นี่ก็เหลือแค่ทุบตะปูลงไป แล้วก็เอาขวดมาสวมใช่ไหม ขวดน่ะ ขวดพลาสติก ขวดน้ำน่ะ มาสวมปลอก
ขวดน้ำทำไง
ที่มาสวมปลอกปิดหัวมันน่ะ ใช่ไหม นั่นแหละครับ เป็นอันเสร็จนะครับ
ไม่ให้มันถอย
ไม่ให้มันถอยครับ เนี่ย ดูครับ ความละเอียดนะครับ คือคนรุ่นทวดเนี่ย เป็นงานละเอียดนะครับ งานฝีมือที่ละเอียดอยู่แล้ว ตั้งใจทำอยู่แล้วครับ ตึงไม่ตึงนี่แซม ทำให้ตึงก็ยิ่งทำให้ตึงแซมเข้าไป นี่ฮะ งานไม่มีหยาบอะครับ งานรุ่นเนี้ย คนรุ่นนี้ทำของเครื่องใช้นี่มีแต่ฝีมือครับ แล้วก็ละเอียดคุณภาพเลย เสร็จแล้วครับนี่ เรียบร้อย 50 บาท นี่ ทำไงต่อทีนี้ ไอ้ที่ตัดหายนะครับนี่
ตัดคีมน้อยไปไว้ตรงไหนอะ
ที่กรรไกรตัดหายอุปกรณ์ เพราะว่าไม่ได้ทำมาหลายวันแล้ว ตัวแสบน่าจะไปเล่น นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่ตัดแล้วก็สวม เอาขวดมาสวมเนาะยายเนาะ ทวด จบ เป็นอันว่าเสร็จนะครับ 50 บาท นี่ เสร็จเรียบร้อย ทวดไปไหนอะ นี่ ส่วนนี้ให้ 50 บาท ค่านั่งดู
เขาก็เคย
ให้ทวด
ซื้อไปปัดเอง
ไม่ซื้อหรอก ให้ทวดเอาไปซื้อหมาก
แม่ หมดนะ สาธุ
นี่ค่านั่งดู
เกิดชาติใดก็เห็นเป็นเจ้าคนนายคน
สาธุครับทวด นี่ครับ ซื้อวิชาให้แล้ว ใครสนใจก็นี่ครับ ทำได้เลยครับ ไม้กวาดสั่งผมไม่ได้นะครับ ผมต้องมาซื้อที่ทวดเองนะ <laughs> ผมเอาไปส่งให้ใครไม่ได้ คลิปนี้ก็เป็นความทรงจำดีๆ ครับ สำหรับลูกหลาน เก็บความทรงจำทวดสอนวิธีทำให้นะครับ ทวดจวนนะครับ ทวดจวน โปยขุนทดก็เป็นทวดผมด้วยนะครับ ส่วนหนึ่ง นี่ครับ นี่ 50 บาทครับ เสร็จแล้วก็จะได้ 50 แบบนี้แหละครับ นี่ <laughs> ยิ้มหน่อย ทวดยิ้มหน่อย นี่ ซื้อวิชาให้กับคนทั้งโลกได้ดูครับ คุณยาย 91 ปี กับวิธีการทำไม้กวาดทางมะพร้าว เย้ นั่นไง ซื้อหมากมาเคี้ยวเล่น
คนมาหัดทำยา ทำเขาได้ขายกินเลยเขาตาย
<laughs> ลูกศิษย์มาเรียน ตายไปหลายคนแล้ว อาจารย์ยังไม่ตายเลย อาจารย์ยังแข็งแรงอยู่ รับลูกศิษย์ได้อีกเยอะ โอเคครับ ทวดจะมีอีกหนึ่งวิชา คาถาเป่าตะขาบแมงป่องตอดใช่ไหมทวด วันหลังค่อยมาเรียนนะครับ แตนตอด แมงป่องตอด ตะขาบตอด ทวดมีคาถาดีนะครับ วันนี้ลาก่อนครับ บ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มครับ ติดตามด้วยนะครับ
คาถาเป่ายอก
นี่ เป่ายอกอีกด้วย เคล็ดขัดยอก ใช่ไหมทวด นี่อีกคาถาหนึ่ง คาถานี้แน่นอนเลย แต่จะให้ทวดนวดด้วยนี่ไม่ไหวแล้ว แรงกดไม่ถึงนะครับ
นวดไม่ไหวอะ
แต่ถ้ายอกถ้าอะไรนี่แกจะเป่าให้คลายได้ แต่ต้องมีช่วงเวลานะ ขอโทษเนาะ โอเค วันนี้เอาวิธีการทำไม้กวาดก่อนแล้วกันครับ ศาสตร์ทางด้านนั้นเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ติดตามบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มด้วยนะครับ ลาไปกับทวดจวน โปยขุนทดครับ 91 ปีแล้ว ยังเคี้ยวหมากอยู่เลย
ก็เอาอีก